สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับครูปออีกแล้วนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้เราพบกันในหน่วย น้ำล้นน้ำท่วมค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้เราก็ได้รู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำล้นน้ำท่วมเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่าแล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อะไรบ้างที่ทำให้เกิดน้ำล้นน้ำท่วมอ่าเมื่อวานนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ การที่จะให้น้ำมันล้นมันท่วม ก็คือเราเนี่ยจะต้องหาอะไรที่มีน้ำหนักใช่ไหมเหมือนนกกระสาเนี่ยเขาไปหาก้อนกรวดมาใส่ในน้ำน้ำมันก็เลยล้นออกมา ฉะนั้นการที่เราอยากให้น้ำมันล้นมันท่วม เราก็ต้องหาภาชนะหรือของวัตถุต่างๆที่มีน้ำหนักใส่ลงไปน้ำก็จะได้ล้นใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนอะไรบ้างที่ทำให้เกิดน้ำล้นน้ำท่วม ก่อนอื่นเลย เด็กๆคะ ตอนนี้ให้เด็กๆไปเตรียมภาชนะที่ใส่น้ำแล้วก็ ของที่จะนำมาใส่น้ำเพื่อทำการทดลองว่าอะไรบ้างที่จะทำให้น้ำมันล้นน้ำมันท่วม ตอนนี้ให้เด็กๆไป เตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ ได้หรือยังคะ อ่าได้แล้วใช่ไหม เด็กๆคะ เด็กๆมี ถ้วยใช่ไหม ถ้วยพลาสติก เด็กๆก็ตักน้ำเลยค่ะ ตักน้ำเห็นขีดไหม อ่า เด็กๆตักน้ำให้พอดีกับที่ขีดไว้เลยนะคะ นี่ ตักน้ำให้พอดีกับที่ขีดไว้เลย แล้ว ครูปอบอกว่าไงคะ อะไรบ้างที่ทำให้เกิดน้ำล้นน้ำท่วม ฉะนั้น เด็กๆคะ เด็กๆลองไปสำรวจบริเวณรอบบ้านเด็กๆดูสิคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ยที่ทำให้เกิดน้ำล้นน้ำท่วม มีอะไรบ้างที่เรานำมาใส่ในเนี้ยแล้วทำให้น้ำมันล้นออกมา อ่าเด็กๆไปหาเลยนะคะ แล้วกลับมาพร้อมกันนะ ครูปอก็จะไปหาบริเวณรอบห้องเรียนเหมือนกันว่ามีอะไรบ้างนะในห้องเรียนเนี้ยที่จะทำให้น้ำล้นน้ำท่วม ครูปอให้เวลา ห้า นาทีนะคะ แล้วกลับมาเจอกันนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลย
Kiss from myself. I wanna touch everyone. And told me that
อ่าเด็กๆ ได้หรือยังคะ นี่ครูปอได้มาเป็น นี่เลยค่ะ โอ้ตัวของเล่น เอ๊ะมีน้ำหนักไหมนะ ดูซิว่าน้ำมันจะเพิ่มขึ้นไหมอ่าต่อไปได้เป็นอะไรคะ ไม้ค่ะ เป็นไม้บล็อก แล้วก็เป็น ว้าว ลูกบอลลูกยังใหญ่เลย น้ำน่าจะท่วมแน่เลย แล้วก็ได้เป็นตัว เลโก้ มาดูซิ ว่า
I wanna touch everything.
อะไร จะทำให้เกิดน้ำล้นน้ำท่วม เด็กๆพร้อมที่จะทำให้เกิดน้ำล้นน้ำท่วมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆได้อะไรมาบ้าง เด็กๆลองใส่ไปในน้ำดูเลยว่า เนี่ยเราใส่น้ำตามที่ขีดไว้แล้วใช่ไหม ปริมาณน้ำมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อ่ะ มาดูอันแรกเลยที่ครูปอได้มา ลูกบอล เด็กๆคิดว่าถ้าครูปอเอาลูกบอลใส่ลงไป ลูกบอลลูกใหญ่มากเลยอ่ะ วีน้ำต้องท่วมแน่เลย ถ้าครูปอเอาลูกบอลลูกใหญ่ใส่ลงไป เป็นไงคะ น้ำจะเป็นไง ปริมาณเพิ่มขึ้นไหม จากที่ขีดไว้ ดูนะ อ่ะเด็กๆดู จากที่ขีดไว้นะ ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นไหม อุ๊ย น้ำเป็นไงอ่ะ น้ำนิ่งเลย น้ำไม่ล้นออกมาด้วย เป็นไงคะ แสดงว่าลูกบอลเนี่ยลูกใหญ่จริงใช่ไหมคะ แต่เขามีน้ำหนักที่เบาค่ะ อ่ะ ต่อไป อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้เป็นตัวต่อใช่ไหม เด็กๆลองใส่ดูเลยนะคะ ว่าเด็กๆได้อะไรมาบ้าง แล้วใส่แล้วปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นไหม ใส่ลงไปเลย อุ้ย เด็กๆดูสิคะ เป็นไงคะ น้ำเพิ่มขึ้นไหม อ่า น้ำเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับล้น เพราะว่าไงคะ เราใส่ไปไม่เยอะใช่ไหม แต่ถ้าเด็กๆใส่ไปเยอะๆเนี่ย น้ำอาจจะท่วมขึ้นก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า แสดงว่าเราใส่อันนี้เป็นไง น้ำมันมีจำนวนเพิ่มขึ้นใช่ไหม น้ำเนี่ยไม่ได้มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะ แต่ทำไมเอ๊ะ มันพ้นขีด มันพ้นขีดที่ครูปอขีดเหรอคะ เพราะอะไร เพราะตัวที่ครูปอใส่ไปเนี่ย มันมีน้ำหนักใช่ไหม พอใส่ไปปุ๊บ อ๋อ ปริมาณน้ำก็เพิ่มขึ้นค่ะ เก่งมากเลย อ่ะ ต่อไปที่ครูปอได้มาเป็นตัว ตัวต่อนี่เลย อ่ะ ไม่ใช่ ตัวของเล่น นี่เป็นตัวของเล่น เด็กๆลองดูซิ ใส่ไปแล้วปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นไหม ว้าว ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นไหมคะ เพิ่มขึ้น แต่ถ้าใส่เยอะๆเนี่ย น้ำจะต้องท่วมแน่เลยใช่ไหมคะ อ่า ดูอันต่อไปสิคะว่าครูปอหาอะไรมาได้อีก ค่ะ มาดูอย่างต่อไปเลย ก็จะเป็นอะไรคะ ไม้ ดูสิคะว่าครูปอใส่ลงไปแล้วเป็นไง ว้าว ว้าว น้ำเพิ่มขึ้นเยอะเลย ว้าว เป็นไงคะ น้ำเป็นไงคะ ว้าว ตัวนี้ใส่ลงไปแล้ว น้ำปริมาณเพิ่มมากขึ้นเลย ของเด็กๆที่เด็กๆใส่เป็นไงบ้างคะ เด็กๆลองใส่หรือยัง น้ำเพิ่มไหมคะ อ่า น้ำเพิ่มขึ้นใช่ไหม เพราะว่าตัวไม้บล็อกเนี่ยมีน้ำหนักใช่ไหมคะ พอใส่ไปแล้วน้ำมันก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อไป มาดูต่อไปนะคะ ที่ครูปอได้มาอีกหนึ่งอย่าง อ่า เป็น ก้อนหินค่ะ ทีนี้ดูนะคะว่าก้อนหินเนี่ยใส่ลงไปแล้วน้ำมันจะล้นมันจะท่วมไหม เด็กๆดูนะคะ ว้าว ใส่ลงไปเลย บ้านใครมีก้อนหิน เด็กๆได้ก้อนหินไหม ว้าว เป็นไงคะ เป็นไงเอ่ย โอ้โห น้ำล้นออกมาเลย พอเราใส่ไปอ่ะ เป็นไงคะ น้ำมันก็ ล้น เป็นไงคะ มันก็ท่วม แต่ถ้าเราเอาก้อนหินออกเนี่ย ปริมาณน้ำก็ยังอยู่เท่าเดิมใช่ไหมคะ แต่เราถ้าเราเอาก้อนหินใส่ลงไป น้ำก็จะปริมาณเพิ่มขึ้นจนล้นออกมาได้นั่นเอง เด็กๆทำหรือยัง เด็กๆทำแล้วเป็นไงบ้างคะ เด็กๆใส่อะไรลงไปบ้าง แล้วเกิดน้ำล้นน้ำท่วมหรือเปล่า เกิดไหมคะ อ่า เก่งมากค่ะ อ่า ต่อไปนะ ครูปอมีใบงานให้เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปดูใบงานเลยค่ะ อ่า เป็นไงบ้างคะ เมื่อกี้เด็กๆได้ทดลองไปแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำล้นน้ำท่วมเนี่ยมีอะไรที่ทำให้เกิดน้ำ อ่า อ่า เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ทดลอง อะไรบ้างที่ทำให้เกิดน้ำล้นน้ำท่วมแล้วใช่ไหม เด็กๆก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะไรบ้างที่ทำให้เกิดน้ำล้นน้ำท่วม อะไรบ้างคะ อะไรบ้างเอ่ย อ่า ของที่มีน้ำหนักนั่นเอง ใช่ไหม ยิ่งมีน้ำหนักมาก มีจำนวนมาก ใส่ลงไปน้ำก็จะ ล้นน้ำก็จะท่วมนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานกัน ต่อเลยค่ะ ใบงานวันนี้ นี่เลยค่ะ ให้เด็กๆเลือกภาพตัดปะภาพที่ทำให้เกิดน้ำล้นน้ำท่วม เด็กๆดูเลยว่าอุปกรณ์อันไหนวัตถุอันไหนเนี่ยที่ใส่ลงไปในแก้วน้ำแล้วทำให้เกิดน้ำล้นน้ำท่วมได้บ้าง อันไหนเลือกอันไหนปุ๊บเด็กๆตัดแล้วก็ทากาวแปะลงไปในใบงานเลยทำให้เรียบร้อยอย่าลืมเขียนชื่อเขียนเลขที่แล้วประเมินตัวเองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูปอต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย